โอเคเพื่อนครับโอ้โหสลามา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 เอ้ย สลามาเอ้ยสลามาเอ้ยมาสลามาครับแล้วขอสลามวไรกุ้มทุกคนทุกท่านนะครับ อยู่เฮียริเช่นเคยนะครับในช่องของเฮียริซูสแลริตานิก หนึ่งนะครับก็ฝากเพื่อนไลค์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เฮียกันด้วยนะครับ เรามาอยู่หน้าเกมที่มีชื่อว่า Elpaso Gunfight X Note ในค่ายของ Nolimit City ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธแมท ขอขยับหน้าดอแป๊บหนึ่ง ประเดิมด้วยเกม โนค่าย No Limit กันอีกแล้วแม่งครับ เป็นอีกหนึ่งเกมที่เฮียไม่เคยเล่น ส่วนใหญ่ในค่าย No Limit กูก็ไม่เคยเล่นทั้งนั้นแหละนะครับ มาเปิดโลกใหม่ แต่ก็เล่นเป็นหลายเกมแล้วนะเล่นเป็นหลายเกมแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันในการซื้อฟรีเกมมันก่อน ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ มา อันนี้80เท่า อันนี้400เท่าทำไมเหมือนกันวะ อันนี้เหมือนกัน อันนี้800เท่าครับ โอ้โห ค่าย No Limit นะแม่งเป็นค่ายที่ซื้อ free spin โหดเหี้ยมชิบหาย นะครับ ต่อให้เราเล่น bet 1 บาทต่อให้เราเล่น bet 1 บาทเรายังซื้อ free spin 1,000 เลยแม่งครับคิดดูดิ คิดดูดิ แต่ว่าเดี๋ยวเฮียก็จัดให้ดูนั่นแหละนะครับแต่อาจจะ bet ต่ำๆนะ เอามา เดี๋ยวก่อนอื่นมาดู ตารางการจ่ายหนึ่งมั้งครับ แพงสุดเป็นผู้ชายเสื้อแดงนะลองลงมาเป็นตามรูปแล้วกันนะครับ ชื่ออะไรบ้างเนี่ยแคมเบลคัมพาครูสเฮลแล้วก็บริสตาร์นนะครับ อ่านออกไม่ออกไม่รู้กูเน้นสำเนียงนะครับตามด้วย AKQJ10 แล้วยังไงภาษาอังกฤษเพไอเวน หน้าตากูเหมือนจบสวิตเหรอวะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ผ่อนปลือ มา ลุยเลยดีกว่าเพื่อนครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเปิดแรก 8,000 แพงไปไหม สัก50ก่อนแล้วกันนะ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆยัดแม่เดี๋ยวซุยหนักเดี๋ยวซุยหนัก8หมุน เอาให้กูเลือกด้วยเหรอ ข้อแตกต่างระหว่าง2อันนี้คืออะไรวะเพื่อน Variety High Volatility Extreme เอาแรกก่อนแล้วกันเพื่อนครับเพราะเราไม่รู้ว่าคืออะไรเลยนะ ทีนี้ก็โดนเล่นทั้ง2อัน อ๋อ วายกระโดดเหรอ670มึงโดดดีๆเลยไอเวน หนัก โอ้หนักลูกคิวร้ายร้าย โอ้ย คือมันต้องได้ตัวแบบ ไอตัวคนอะตัวผู้ชายอะนะครับถึงจะ เห็นน้ำเห็นเนื้อหน่อย เจ๊ง เจ๊งกู ชีวิตเกิดมาเจ๊งอย่างเดียว เอาซ้ำ ทีนี้ไปเลือกอันที่2ดูนะครับ มา แตกต่างกันยังไง ไหนอะ ก็วายก็วิ่งเหมือนกันนี่หว่า เฮียแม่งวายก็กระโดดไปกระโดดมาเหมือนกันนี่หว่า แล้วมันต่างกันตรงไหนวะเพื่อน อะ48ไม่มีตัวคูณอะไรเลยนะครับ แต่ค่าย No Limit จริงๆเลยนะเวลาเราเอ้ยบวก1หมุนเอ้ยเพื่อน เอาเลยวะ อะไรวะ อะไรวะเพื่อนวายเพิ่มเหรอ แล้วกูเหลือกี่หมุนแล้ว อะไรลงมา คูณโอ้มาคูณเต็ม เท่าไหร่วะดอกนี้ โอ้ โอ้แตก 30,000อะไรวะ อะไรวะ ยัดแม่ฮงเลยกูฮงครับกูฮงอีกแล้วครับกูฮงอีกแล้วครับเพื่อนครับ กูแตกแบบฮงฮงอีกแล้ว โอเคโอเค โอเคเพื่อน <laughs> โอเค ถึงแม้ว่าจะฮงแต่แตกกูก็โอเคเพื่อน แสดงว่าเมื่อกี้ต้องเข้าอะไรของมันสักอย่างนะครับ Extreme Extreme อะไรของมันสักอย่างเลยนะ ซึ่งเฮียก็ไม่รู้ใครรู้ก็อธิบายมา กูบอกได้คำเดียวว่ากูฮงครับเพื่อนครับกูฮง มา ทีนี้เรามาล่อของแพงๆกันดีกว่าครับเพื่อนๆครับ เบาๆซื้อสักไม่เกิน 5,000 นี่เบส12อันนี้400เท่า2อันนี้นะเท่ากันนะครับ400เท่า อันเด800เท่า เดี๋ยวเจอกันเพื่อน อ๋อ 5,000 อันนี้ 10,000 โอเค เริ่มต้นเทียนนี้ก่อนแล้วกันนะเพื่อนครับ ไป อันนี้เล่นเพื่อ FC เลยนะ อยากให้ได้ดูว่ามันเป็นยังไงครับเพื่อนๆครับ ต้องเลือกเหมือนกันเหรอวะ แต่เมื่อกี้กูได้เพราะอันนี้นะเว้ย Extreme Extreme เนี่ย แม่งวอล Extreme ดีกว่ามา พลือพลือพลือ ดาวเต็มเลยเพื่อนแล้วยังไงลูกเคแล้วร้าย อายา ถ้าไม่ค่อยดีมั้งกูเลย84เย็ดครก แล้วทำยังไงถึงจะได้วายเพิ่มครับเพื่อนครับ20นี่เหมือนงานหนัก งานหนักบ่ดิ ลูกเจร้ายร้าย600ลูก10ร้ายร้าย สุดท้าย ลูกเอ มาโดย 2,800 ขาดทุนไป 2,000 กว่า โอเค รู้เรื่อง ไป มันต่างกันยังไงวะสองอันเนี้ย เอามาดูอันนี้บ้างเพื่อนครับ ลุย อ๋ออันนี้มัน อะไรวะ ที่อะไรครับนี่ อันนี้ไป เฮียก็ไม่รู้ว่าต้องเลือกอันไหนครับเพื่อนครับ ไม่รู้กูก็เล่นแบบฮงฮงพลือพลือ ทำยังไงให้ได้วายเพิ่มวะเนี่ย300อ๋อไอ้นี่สุ่มคนเหรอวะ มีคูณเฮ้ยคูณมา อันนี้พอเห็นน้ำเห็นเนื้อคือมันต้องมีคูณนะครับเพื่อนๆครับมันถึงจะแบบ โอเค อันนี้ไม่ติดคูณ บวก1หมุน ได้วายเพิ่มไหม นี่อะไรเนี่ยโอ้ไอ้นี้เต็มเลยว่ะ บวกอะไร3หมุนอะไรวะ อะไรวะวายเพิ่มนี่ไงนี่ไงมันต้องแบบนี้ไง อ้ยาแต่ขอให้เป็นไอ้มันต้องมี y ไอ้มันต้องมีตัวคูณอะไอ้ y คูณอะเนี่ยแบบเนี้ยลูกคิวเต็มคูณ12แน่นหรือเปล่าช็อตนี้ นี่ไงมันต้องมีแบบนี้ ลูกเคคูณ12ตัว ดอกนี้แตกครับเพื่อนๆครับ โอเค เนี่ยมันต้องมีแบบนี้มันต้องมี y ขึ้นมานะครับแล้วก็ เนี่ยสำคัญเลย y คูณนี่แหละ โอเค เหลืออันสุดท้าย อัน800เท่าเพื่อนๆครับ เดี๋ยวรู้เรื่อง พูดถึงตอนนี้ก็กำไรเท่าหนึ่งแล้วนะ แต่ไม่เป็นไร มาแล้วก็ต้องจัดให้เพื่อนๆได้เห็นครับ จาก No Limit ที่เฮียเล่นไม่ค่อยได้เลยนะ No Limit นี่ แต่เดี๋ยวนี้เริ่มโอเคแล้วว่ะ เริ่มมีความรู้สึกดีๆกับ No Limit แล้ว มาเพื่อนๆครับ 10,800 เท่า โคตรแพง ไอ้เหี้ยไป พลือพลือพลือ พลือเพื่อน อะไรวะ10หมุน โอเคไม่มีให้กูเลือกอะไรอุ้ยวาย5ตัว คือลุ้นให้ตัวคูณนั้นออกมาอย่างเดียวเลย วายคูณอะ ไอตัวผู้ชายนี้เต็ม แพงหรือเปล่า เท่าไหร่500มาหน่อยเร็ว300กูแลแล้วน่าจะซุย เลย นี่ไงนี่ไงนี่ไงตัวนี้ไงตัวคุณมันเพิ่มไหมวะเพื่อนๆครับ มันมาแล้ว เอาหายไอเวน มาทีเดียวเองเลย โอ้น่าจะเจ๊งว่ะ น่าจะเจ๊ง เจ๊งว่ะเพื่อนๆครับ สุดท้าย เจ๊งจริงๆด้วย ได้มา 4,500 กูซื้อไป 10,000 นรก พอนะ ก็ถือว่าจัดให้เพื่อนๆได้ดูครบทุกรสชาติแล้วแหละนะครับ เอากำไรไว้ดีกว่านะคลิปแรกของวันเพื่อนๆครับ คลิปแรกของวันเอาบวกไว้ก่อนนะ เราจะได้เล่นเกมอื่นอย่างสบายใจนะครับ วันนี้อาจจะลงคลิปได้ไม่เยอะนะครับเพื่อนๆครับ วันนี้อาจจะลงคลิปได้ไม่เยอะเดี๋ยว เพราะวันนี้วันอาทิตย์ด้วยนะครับเดี๋ยวเฮียก็ไปข้างนอกแล้ว เอ้ยเอ้ย คืออะไรเพื่อน เบาๆตอนนี้กูปั่นเบ็ด12นี่หว่า เอาสัก250ขอปั่นแป๊บนึงเผื่อเจออะไรเพื่อนๆครับ เผื่อเจออะไรดีๆ ของฟรีเข้าทีเพียง เอ้ย ไอ้เหี้ยผลโอ้โห โอเค พอแล้วเพื่อนๆครับพอแล้ว เนาะเดี๋ยวไปลุยเกมอื่นกันต่อแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เฮียกันด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปเพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน นะ ไปแล้วเพื่อนครับบายสวัสดีครับ